ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CPUMe นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ฝั่ง CPUMe คลิปนี้นะครับ ก็กลับเข้ามาอยู่ในรายการอัปเกรดโน้ตบุ๊กเก่าให้สามารถใช้ได้ในปัจจุบันนะครับ คือในคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มีโน้ตบุ๊กในฝั่ง Windows มาอัปเกรดแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าผมมีเจ้าตัว MacBook Pro นะครับมาอัปเกรด ตัวนี้นะครับก็คือตัว MacBookPro สิบสาม นิ้วปี สองพันสิบสอง ครับ ซึ่งตัว MacBook ตัวนี้ครับ มันก็คล้ายๆกับตัวฝั่งโน้ตบุ๊ก Windows ทั่วๆไปครับ มันสามารถอัปเกรดเองได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Hard Disk หรือว่า เอส เอส ดี หรือว่าจะเป็นการเพิ่มแรมนะครับ ก็สามารถทำเองได้เลยครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเกรดตัว MacBook Pro เครื่องนี้ครับให้สามารถใช้ได้ในปัจจุบันคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกันเลย สิ่งที่ผมจะอัปเกรดนะครับคือจะมีเพิ่มตัว เอส เอส ดี เข้าไปครับ เพราะว่าตัว MacBook เครื่องนี้นะครับคือมันมี Hard Disk อยู่ครับ คือ Hard Disk ขนาด ห้าร้อย กิกครับ ผมมองว่ามันไม่สามารถที่จะรันตัว โอ เอส เนี่ยได้ดีแล้วนะครับ เท่ากับ เอส เอส ดี ละ ก็เลยต้องเพิ่มตัว เอส เอส ดี เข้ามานะครับ ผมใช้เป็นแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้แนะนำนะครับ ผมก็แนะนำเป็นสัก สองร้อยสี่สิบ กิกขึ้นไปครับ อันเนี้ยจะเพียงพอกว่านะครับ แต่ว่าในตัว MacBook เครื่องนี้ครับ มันมี Hard Disk เก่าอยู่ ห้าร้อย กิกนะครับ ผมก็เพิ่มตัว เอส เอส ดี เข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกก็จะลงตัว โอ เอส นะครับ แล้วก็ลงตัวโปรแกรมต่างๆนะครับในตัว เอส เอส ดี ตัวนี้ ส่วนข้อมูลต่างๆนะครับ ผมก็จะย้ายตัว Hard Disk นะครับ ตัวเก่าที่มันอยู่ในเครื่องนะครับ มาใส่แทนช่องเสียบแผ่น ซี ดี ครับ คือผมจะเอามาเสียบแทนแผ่น ซี ดี เลย เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยแผ่น ซี ดี นะครับ มันไม่ได้ใช้ละนะครับ ก็ตัดทิ้งไป แล้วก็เอาตัว Hard Disk นะครับ ลูกเก่ามาเสียบใส่แทนนั่นเองครับ โอเค สิ่งที่ต้องซื้อนะครับ ก็มี เอส เอส ดี เนาะ แล้วก็ที่แปลงครับ ที่แปลงตัวใส่แผ่น ซี ดี นะครับ ให้กลายเป็นที่เสียบ Hard Disk นั่นเองครับ เนี่ยก็มีแค่นี้เลยนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ จริงๆจะมีการเพิ่มแรมด้วยนะครับ แต่ว่าแรมมันมาไม่ทันครับ เครื่องเนี้ยแรมมันก็ค่อนข้างน้อยละ แต่ว่าในคลิปเนี้ยแรมมาไม่ทันก็เลย ยังไม่ได้มีการเสียบแรมเข้าไปใหม่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใส่แรมครับ คือมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับวิธีการใส่แรม เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีขั้นตอนในการอัปเกรดกันเลยนะครับ คว่ำมันลงมาเลยครับ คว่ำตัวเจ้า MacBook ของเราลงมาเลยนะครับ แล้วก็จะเจอกับน็อตอยู่นะครับ ทีนี้ก็ให้เราไขน็อตออกมาก่อนนะครับ ขันมันออกมาเลย ทุกตัวเลยนะครับ โอเค ขันน็อตเสร็จแล้วก็เปิดออกมาได้เลย นี่ อันนี้ก็คือข้างในตัว MacBook สิบสาม นิ้ว ปี สองพันสิบสอง นะครับ เราจะเห็นว่าจะยังสามารถอัปเกรดได้อยู่นะครับ ก็คือจะมีที่ใส่แรมตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นตรงเพิ่มแรมสามารถถอดแล้วก็เอาแรม ดี ดี อาร์ สาม ครับ บัส หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อ่า ก็เสียบใส่ได้เลย หรือว่าจะเป็นบัส หนึ่งพันสามร้อย ก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้เป็นบัส หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็ถอดนะครับ ถอดแล้วก็ตัวใหม่เข้าไปใส่ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือตัวฮาร์ดดิสก์ของเขานะครับเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ครับเป็น เอส เอส ดี นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ใส่ตัว ซี ดี นะครับนะตรงนี้ตรงที่ใส่ ซี ดี แล้วก็จะถอดออก แล้วก็ใส่ที่แปลงตัวฮาร์ดดิสก์เข้าไปใส่นะครับ แนะนำนะครับสำหรับใครที่ไม่ชำนาญนะครับ ก็ควรที่จะถอดนะครับ ถอดตัวแบตนะครับขั้วแบตออกก่อนนะครับ เผื่อบางทีเราไม่ระวังนะครับ เราใช้พวกไขควงอะไรที่มันเป็นเหล็กพวกนี้ เผื่อบางทีมันมีการนำไฟฟ้านะครับ มันอาจจะทำให้วงจรของเราช็อตได้ ถอดสายแพรนะครับ จะมีอยู่ สาม จุดที่ต้องถอดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็มีตรงนี้นะครับ อันนี้แล้วก็ถอดออกมาเลยนะครับ สามอันนี้ อันนี้ไม่ต้องนะครับ เมื่อถอดเสร็จแล้วเราก็มาไขน็อตกันต่อ อันนี้ไขออกนะครับ มันจะเป็นที่ตัวยึดตัวฮาร์ดดิสก์ไว้นะครับ แล้วก็ไขออกมาเลย แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงด้านบนออก มันก็จะสามารถถอดฮาร์ดดิสก์ออกมาได้ เก็บไว้ก่อน แล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ถอดออกมาให้หมดเลยครับ มีอยู่สี่รูตรงนี้ถอดออกมาเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงนะครับ ตรงนี้คือน็อตลำโพงนะครับ ถอดออกมาแล้วเราก็จะสามารถเอาตัวลำโพงออกมาได้แล้วก็ตรงนี้ด้วยก็มีน็อตยึดอีกสามตัวนะครับ ตรงมุม เก็บน็อตได้ดีนะครับ ระวังด้วย ระวังน็อตหายนะ หายมานี่ยุ่งเลยนะครับ สำคัญเลย เมื่อเอาน็อตสามตัวนี้ออกมาแล้ว เราก็จะดึงอันนี้ออกมาได้ครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะ นี่นี่ดึงมาละ เก็บไว้ดีๆนะครับ ต่อไปนะครับ ก็มาขันน็อตตัว ซี ดี นะครับ ตรง ซี ดี รอมของเขา ขันออกมาเลย ก็จะมีน็อตสามตัวเหมือนกัน โอเค ครบสามตัวแล้ว เราก็จะดึงตัว ซี ดี รอม ออกมาได้ ก็ดึงมาเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือตัว ซี ดี รอม ของเขา เราไม่ใช้ครับ เก็บไว้ก่อน แล้วทีนี้สิ่งที่เราจะเพิ่มนี่ เอส เอส ดี แล้วก็ที่แปลง ซี ดี นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ตัวที่แปลง ซี ดี นะครับ เข้าไปก่อน แกะมาเลยนะครับ โอเค น็อต เดี๋ยวเราจะได้ใช้อยู่ เดี๋ยวค่อยใช้นะครับ เก็บดีๆนี่ อันนี้เป็นตัวฮาร์ดดิสก์เก่านะครับ เราจะเอาฮาร์ดดิสก์เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ มาใส่ที่แปลงตัว ซี ดี ให้กลายเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ แต่ว่าเราต้องขันน็อตตรงที่อยู่ด้านข้างตัวฮาร์ดดิสก์เราก่อน ตัวนี้จะเป็นน็อตยึดสำหรับ MacBook นะครับ เขาจะใช้เป็นน็อตแบบนี้ในการยึดนะครับ เราก็ต้องขันออก ทั้งสี่ตัวเลยนี่ขันออกหมดแล้วนะครับ ผมเอานี่ออกด้วยดีกว่า โอเค ก็เอาเสียบใส่เลยนะครับ อ่ะ ติดได้แล้ว ทีนี้ก็มายึดน็อตด้านล่างนะครับ ที่ยึดน็อตตัวฮาร์ดดิสก์กับเนี้ยจะอยู่ด้านล่าง โอเค เดี๋ยวโอเค ยึดน็อตเสร็จแล้ว ก็เอาตัว ซี ดี รอม เก่านะครับ มาดูนะครับ แล้วทีนี้เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะต้องย้ายตรงนี้นะครับ ย้ายที่ยึดนะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็ย้ายตรงเสียบนะครับ เสียบสายแพนนะครับ มาใส่กับตัวที่แปลงฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ย้ายเลยนะครับ เดี๋ยวย้ายก่อนก็ได้ ตรงสายแพนก็แค่ดึงออกมานะครับ มันไม่ได้มีอะไรยึดนะครับ เราสามารถดึงออกมาได้เลย แล้วก็เอามาเสียบกับฝั่งที่เป็นตัวใหม่ที่เราเอามานะครับ นี่ แล้วก็ย้ายตัวยึดนะครับ ตัวยึด ตัวยึดน็อตที่มันอยู่ตรง ซี ดี รอม มันเก่านะครับ ย้ายมาใส่ในตัวอันใหม่ โอเคนะครับ ก็ย้ายมาเรียบร้อยแล้ว ก็ติดตั้งลงไปได้เลยนะครับ ติดตั้งลงไปแทนที่อันเก่าได้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่ผิดข้าง ใส่ตัวฝั่งซ้ายก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเหลืออันสุดท้ายนะครับ ก็คือใส่ตัว เอส เอส ดี นะครับลงไป นี่ เอส เอส ดี นะครับ ก็มีคู่มือของเขานะครับ นี่บางๆเบาๆเลย ก็แนะนำนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งแนะนำสัก สองร้อยสี่สิบ กิกขึ้นไปนะครับ จะเพียงพอต่อการใช้งานมากกว่านะครับ อ่า เมื่อเอา เอส เอส ดี มาละก็ใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตที่มันเป็นตัวยึดนะครับ ลงไปได้เลยนะครับ ที่เราถอดออกมาจากฮาร์ดดิสก์ลูกเก่านะครับ อืมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกมันขึ้นมาได้เลยนะครับ ยกตรงสายแพรที่เสียบตัว เอส เอส ดี นะครับ แล้วก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลย มันไม่ได้มีอะไรยึดนะครับ ตรงสายแพรตรงนี้ เสียบให้มันแน่นๆนะครับ โอเค แล้วทีนี้ก็จะมีร่องอยู่นะครับ ร่องที่เป็นร่องยึดตัวขาน็อตตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปให้ถูกร่องนะครับ อ่า แล้วก็ดันลงไป แล้วทีนี้ก็ปิดด้วยที่ยึดเขาอีกทีหนึ่งนะครับโอเค ยึดเรียบร้อยครับ แล้วก็เสียบสายแพรนะครับ คืนที่เดิมเลยนะครับ สายแพรที่เราถอดมาตั้งแต่ตอนต้น ระวังด้วยนะครับตรงนี้ เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับการอัปเกรดตัว เอส เอส ดี นะครับ เข้าไปในตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้ว ปี สองพันสิบสอง ครับ ทีนี้จะเหลือในส่วนของแรมนะครับ เนื่องจากว่าแรมมันเขามาส่งไม่ทันนะครับก็ไม่ได้ยากเลยครับ วิธีการใส่แรม แล้วก็แค่งัดตรงนี้ครับ เหมือนคล้ายๆโน้ตบุ๊กทั่วไปครับ งัดมันออกมาแล้วมันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็เอาแรมนะครับ เสียบเข้าไปใส่ใหม่ได้เลยครับ ก็แนะนำเป็นตัวแรม ดี ดี อาร์ สาม บัส หนึ่งพันหกร้อย นะครับ สัก แปด กิกก็ได้ครับ แปด กิก สองตัวก็เป็น สิบหก กิก ก็คือยังไงก็ได้ครับ ขอแค่ แปด กิกขึ้นไป ก็สามารถใช้ได้ละในปัจจุบันนี้นะครับ ในการทำงานแบบทั่วๆไปนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในการอัปเกรดแรมไม่ได้มีอะไรเยอะครับ นี่ก็แค่ใส่ลงไปตรงเนี้ย แต่ว่าในคลิปนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างครับในการอัปเกรด ทีนี้เราก็มาปิดครับคืน แล้วก็ไปลงตัว โอ เอส นะครับ ของตัว Mac โอ เอส กันอีกทีหนึ่งครับเสร็จเรียบร้อยครับในการอัปเกรด นี่เราก็เอาตัวใหม่เข้าไปใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ทำการลง โอ เอส ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะข้ามนะ จะข้ามวิธีการลง โอ เอส ไปเลยนะครับ เจอกันอีกทีตอนลง โอ เอส เสร็จนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นตอนเปิดเครื่องกันไปแล้วครับ ระหว่างตัวฮาร์ดดิสก์นะครับกับตัว เอส เอส ดี แตกต่างกันไหมครับ ก็เมื่อเราอัปเกรดได้ดีนะครับ ผมรับประกันเลยว่าคอมของเราเนี่ยก็จะเร็วขึ้นอย่างแน่นอนครับ จะทำให้คอมของเราเนี่ยสามารถใช้งานในปัจจุบันได้ครับ โดยยังมีการอัพแรมเข้าไปเพิ่มด้วยครับ เป็นสักแปดกิกหรือว่า สิบหกกิกเนี่ยก็จะโอเคเลยเนาะ ก็คือการใช้งานในปัจจุบันนี้เนี่ยทำได้อย่างแน่นอนครับ คือมันก็จะเหมาะกับคนที่มี MacBook เครื่องนี้อยู่แล้วนะครับ MacBook ตัว Pro สิบสาม นิ้ว ปี สองพันสิบสอง รุ่นนี้อยู่แล้วครับ แล้วยังไม่อยากที่จะไปซื้อเครื่องใหม่ครับ แต่ว่าอยากจะลองทำยังไงก็ได้ให้เครื่องของเรามันเร็วขึ้น ก็ลองทำตามวิธีนี้ดูได้ครับ จะทำให้เครื่องของเรามันเร็วขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ทำแล้วนะครับ หรือว่าทำตามผมนะครับ แล้วผลเป็นยังไงกันบ้างครับ ลองเม้นคอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ จะได้เป็นการบอกกับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยเนาะ เผื่อเขาแบบอยากมาหาความรู้เพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ อัปเกรดโน้ตบุ๊กเก่านะครับ ให้สามารถใช้ได้ในปัจจุบัน อี พี สาม นะครับ ก็จบลงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ของผมนะครับ รวมไปถึง Facebook ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ